สวัสดีครับ ผมเอกครับวันนี้ครับพิกัดอยู่ที่วังกระโจมนะครับ ก็แปลงนี้ครับก็จะเป็นเฟสสองมีทั้งหมด สามสิบห้า แปลงนะครับ เป็นแปลงที่ดินขนาด สองร้อย ตารางวา ซึ่งบอกได้เลยครับว่าน่าจะหมดเร็วไม่เหมือนกับไม่แพ้กับเฟสแรกนะครับ เฟสแรกเนี่ยเราใช้เวลา สอง ชั่วโมงนะครับในการเปิดให้จองแล้วก็หมดครับในเฟสที่ สอง มีอยู่แค่ สามสิบห้า แปลงเท่านั้นนะครับ และเป็น สามสิบห้า แปลงที่ขนาด สองร้อย ตารางวา พอเหมาะพอดีเป๊ะเลยครับ ก็ดูนะครับ หน้ากว้าง ยี่สิบ เมตรครับ ก็จากตรงแดงนี่เลยนะครับ ไปจนถึงนู้นครับ เห็นไหมครับ หน้ากว้าง ยี่สิบ เมตร ลึกไป สี่สิบ เมตรครับ สองร้อย ตารางวา เหมาะสำหรับการสร้างบ้าน ถ้าท่านใดที่ชอบพื้นที่ขนาดใหญ่หน่อยก็สองแปลงก็ได้ครับ หน้ากว้าง สี่สิบ แล้วก็ลึก สี่สิบ หนึ่งไร่พอดีสวยมากครับ ก็ ท่านใดที่อยากจะมีที่ดินในนครนายก ซึ่งบอกได้เลยว่าขับรถจากตรงนี้ไปแค่ สิบ นาทีเองนะครับ ก็จะถึงตัวเมืองนครนายกแล้ว บรรยากาศเขาใหญ่ท่านก็จะเห็นจากตรงนี้ จากหน้าบ้านของท่าน ตรงไปตรงนั้นเลยครับ ถ้าอยากจะไปเที่ยวใช้เวลาแค่ ยี่สิบ นาทีครับ เพราะจากนี่ไปถึงสาริกาไปถึงเขื่อนขุนด่านปราการชลก็แค่ เอ่อ ยี่สิบห้า นาทีครับ ยี่สิบสาม กิโล ท่านขับรถแป๊บเดียวก็ถึงนะครับ ก็ตรงนี้เลยครับ นี่ครับ ถนนโครงการครับ ถนนเมนนี่กว้าง เก้า เมตรครับ ดูสิฮะ สิบล้อวิ่งสวนกันได้แบบสบายเลยนะครับ อ่า ประปาไฟฟ้าเราก็มีให้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินจากหน้าแปลงเนี่ยไปจนสุดแปลงท้ายเลยครับ ด้านท้ายแปลงของโครงการก็จะมีสระน้ำขนาดใหญ่นะครับ พื้นที่เกือบสามไร่ เรากั้นเป็นพื้นที่ของสระน้ำไว้สำรองน้ำลงมาในร่องน้ำนะครับ แล้วไม่พอนะครับ ถ้าพี่ดูนะครับ ถ้าท่านดูนะครับ แนวต้นไม้นี่คือคลองทั้งหมดเลยนะครับ นี่เลยครับ จากท้ายแปลงไล่มา อ่า มาเลยครับ นี่เลย ครับ ยาวไปจนสุดวิวเขาใหญ่นั่นนะครับ ทางนู้นครับ เป็นแนวเทือกเขาใหญ่ ครับ นี่คือแนวคลองเกือบหนึ่งกิโลเมตรครับ เป็นพื้นที่ติดคลอง แล้วก็บอกได้เลยนะครับ ว่าวันนี้ถนนด้านหน้าโครงการเนี่ยกว้างสิบเมตร เห็นแล้วครับว่ามีแน่ครับ เป็นถนนขนาดใหญ่รถวิ่งได้สบายครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องการของการจราจรแออัดนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ เราเปิดให้จองวันที่สามนะครับ สามตุลานี้นะครับ สามสิบห้า แปลง วันที่สาม สามสิบห้า แปลง ใครจะเป็นเจ้าของตัวจริงนะครับ สนใจนะครับ โทรหาเอกได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า รีบโทรมาเลยครับ สวัสดีครับ